สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่ช่องบุญผลา พาโชคครับ สำหรับมื้อนี้เป็นโอกาสดีครับ ได้พาทุกท่าน มาที่ภพภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ปู่ต้นไฮย่าต้นค้อครับเพื่อจะจุดธูปให้เป็นแนวทางครับ ช่วงแรกนี้เป็นหวยต่างประเทศครับ เพื่อจะได้ แปลงเป็นทรัพย์บนเมืองมนุษย์ปัจจัยสี่ครับมาขอภพภูมิ อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เรียนเชิญทุกท่านติดตามชมไปน้ำกันครับ เห็นตัวเลขชัดๆครับ สองสี่ สามห้าเจ็ด ครับเป็นตัวเลขปฏิหารจากเลขธูปภพภูมิครับ ถ้าเห็นตังออกจากนี้ครับ พิมพ์ขอความมาบอกหมู่เด้อครับผมสองสี่สามห้าเจ็ด แล้วก็เห็นสามสองครับครับเลขสองครับ เป็นตัวเลขที่ภพภูมิครับผมเพื่อนล่างให้แบบนี้ครับผมทางแอดก็จะเขียนแบบนี้ครับ สอง สี่ สาม ห้า เจ็ดสำหรับตัวเมน เจ็ดครับผมสองสี่เจ็ด นี่ภพภูมิภพปู เขียนให้ใหม่ครับผม ครับส่วนเลขสอง ครับจะมาแบบนี้ ครับ เขียนตามภพภูมิบอกครับผมถ้าท่านเห็นต่าง ครับผมท่านที่มีซิกเซนมีตาที่สามครับผม ก็ขอความบอกหมู่ในเด้อครับผม ตำลาว สาวน้อย ให้ตัวเลข วันศุกร์ที่ยี่สิบสามนี้ ให้เข่าครับผม ขอบารมี ของปู่ตนให้ย่าต้นคอครับผม ให้ได้เห็นชัดๆดลจิตดลใจครับผม ให้ได้ซื้อตัวเลข ตัวที่มันถูกครับผมครับได้เลยได้ครับผม ครับชัดเจนครับผม capture และซูมเลยครับผม capture และเมืองคักๆเลยครับผมตัวเลขงามคักครับ สามตัวล่างนี่สามห้าเจ็ดแล้วก็สามสองครับผม มีเลขสามเพิ่มเติมมาอีกครับผม ครับ มีเลขสามตรงนี้ครับผม ตัวคือกันครับข้างบน กับตัวนี้ครับผม สามห้าเจ็ดสามสองครับผม ด้านหน้าเลขสี่ครับผม เลขห้าก็เลขสามยังต่อกันอีกอยู่ครับ ครับ ถือว่ามั่นใจครับผมเมื่อได้ตัวเลขจากภพภูมิแห่งนี้แล้วครับทางแอดเองมั่นใจครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำร่ำรวยๆครับผม จากภพภูมิครับผม เลขธูปแว่นแก้วหน้าค่าเงินห้างโบราณครับผม แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แอดนำมาบวกกันกับภพภูมิครับ สวยงามครับผมที่ปูล่างให้ไหมนี่ครับผมครับ เป็นเลขธูปปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ครับครับผมแต่ละดอกละดอกที่แอดจุดอยู่สถานที่แห่งนี้ครับผม สาธุสาธุสาธุอัคคีมาราพหูหมูพปังสิเนกตวาสิติกปติโยพิโรโพมหาปัญโยธาเรนโตปิตกตยังนิพนังปรมังสุขัง สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหังปูเชมิ อิมินาสกาวเรนะสาธุกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสาธุผู้ขได้สลังพลังพลาดบทบาทพยัญชนะสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าก็ดีขอใหญ่ผู้ขาเป็นบาปเป็นกรรมขออโหสิกรรมขอจึงนำมาลือเสียสิ่งโทษพ้นจากที่นี้แล้วก็แล้วคืออมุตกะมหานครนิพพานะปัจจโยโหตุ อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินา อุทิเสนะจาขิปะหังสุราเพเจวะ ตันหุปทานาเชทนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถชะโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญา สันเลโควริยมหินามลาลพันตุโนกาสังกาตุนจะวินิเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทรัตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตสุตมานุภาเวนะ มาโลกาสังรพันตุมา สาธุสาธุสาธุ ท้ายนี้สำหรับตัวเลขครับผมขอย้ำทางช่องเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้พินิจพิจารณาครับผมสำหรับเลขภพภูมิปู่ต้นไฮย่าต้นค้อครับผมขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงปังปังรำรำรวยรวยมีความสุขกายสุขใจครับผมครับขอให้เทพเทวา องค์เทพ ที่อยู่ในสากลโลกแห่งนี้ครับผมปกปักรักษาทุกท่านเดินทาง ตลอดปลอดภัยในช่วง ปีใหม่นี้ครับผมเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจสุขุสุขคนสวัสดีครับทุกท่าน